สวัสดีครับ มาพบกับรายการของต้องมี ARTY D.I.Y อีกแล้วนะครับ และวันนี้ผมได้ของเล่นมาใหม่ครับเพื่อนๆ เป็นอะไรนั้นเราไปดูกันครับ ตัวนี้จะเป็นไขควงกระแทกของค่าย CANLIDI นะครับ ตัวนี้งานประกอบผมบอกเลยค่อนข้างเนี้ยบนะฮะเพื่อนๆ ที่สำคัญตัวนี้เป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับ แล้วก็ปนวัสดุด้วยยางหนึบๆนะครับ ช่วยป้องกันการกระแทกของเครื่องได้ดีเลยนะครับ แล้วก็ช่วยให้จับได้ถนัดมือด้วย ตัวนี้จะมาพร้อม code name ซี ไอ ดี สี่ร้อย เอส นะครับ เพจ name ไม่ยอมเขียน S นะครับ แต่ในหน้าขายของในแอปช้อปปิ้งออนไลน์เขียน S นะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมแรงบิดสูงสุด สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับ ซึ่งเบอร์หนึ่งเนี่ยจะอยู่ แปดร้อย อาร์ พี เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เบอร์สอง หนึ่งพันหกร้อย อาร์ พี เอ็ม สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร และเบอร์สาม สองพันห้าร้อย อาร์ พี เอ็ม แรงบิดสูงสุดที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรเลยครับ มาว่ากันด้วยเรื่องของไฟ แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนมาใช้เป็นไฟวงแหวนนะครับ ล้อมรอบคล้ายๆค่ายตัว M นะฮะ แต่ข้อติตรงนี้คือไม่ค่อยสว่างครับ มาดู panel หน้าเครื่องบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นไฟบอกระดับ speed และเป็นไฟบอกระดับแบตนะครับ ถัดมาก็จะเป็นไฟบอกฟังก์ชัน Reverse Self Stop นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มกดโหมดนะครับเพื่อนๆ อ๋อ ไฟหน้าเครื่องไม่มีนะฮะ ใส่หลอกไว้เฉยๆ มันเป็น Body Universal ครับ ตัวพื้นผิวนะครับ เป็นยางที่หนึบพอสมควรเลย จับถนัดมากๆครับ อันนี้ดีเยี่ยม ใช้ได้เลยผมชอบนะ แล้วก็ตัวยางสีดำคลุมมาถึงหลังมอเตอร์เลยนะครับ ก็ป้องกันในการตกกระแทกได้ดี สีแดงเป็นพลาสติกนะครับ ด้านหน้าเป็นหัวโลหะนะฮะ ส่วนสีดำข้างหน้าเครื่องนี้ก็เป็นหัวโลหะเช่นกันนะครับเพื่อนๆ ด้านล่างท้ายเครื่องก็เป็นยางนะครับ ป้องกันการตกกระแทกได้ดีเหมือนกันเลยนะครับ อันนี้ดีเลย ตัวหัวจับนะครับ จะเป็นหัวเฮกหกเหลี่ยมขนาดหนึ่งทับสี่นิ้วนะครับ ก็จะใส่กับหัวพวกนี้ได้เลยนะครับ ที่เราใช้กับพวกไขควงกระแทกทั่วไปได้เลย จุดสังเกตอีกจุดนะครับ จะไม่ใช่หัวสวมเร็วนะฮะ ตัวนี้จะต้องดึงมาก่อนนะครับ ถึงจะใส่ดอกเข้าไปได้ อ่ะฮะ ประมาณนี้เลย ตอนเอาออกก็ดึงแล้วก็เอาออกเหมือนขั้นตอนปกติทั่วไปครับ ณ จุดนี้ถ้าเป็นหัวสวมเร็วผมว่าจะดีมากๆเลยครับ ครับสำหรับแบตเตอรี่นะครับ ผมจะลองชั่งน้ำหนักแบตเตอรี่ สิบ เซลล์ CANLIDI กับ ห้า เซลล์ของ Tanzu ดูนะครับ น้ำหนักตัวเปล่าก่อนนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสองเจ็ดห้า กิโลกรัมนะครับ แต่ถ้ารวมแบต CANLIDI สิบ เซลล์เข้าไปแล้วนะครับ ตัวนี้เกือบ สองโลสองเลยนะครับ ผมว่าหนักไปนิดนึง อันนี้ใช้กับแบต Tanzu สองแอมป์ สิบ ซี นะครับ ตัวนี้จะอยู่ประมาณ หนึ่งจุดหก กิโล โอเคครับ ครับเราใช้แบตทันสุ สอง แอมป์ สิบ ซี ตัวนี้ไป test กันนะครับไป ครับเดี๋ยวเราลองมา test กันดูนะครับ เป็นน็อตเกลียวปล่อยสกรูเกลียวเหล็กนะครับ ตัวนี้ diameter จะอยู่ที่ ห้า มิลนะครับ จะเป็นหัวแบบนี้นะครับ พี เอช สอง ส่วนนี้เป็นสกรูเบอร์สิบนะครับ diameter อยู่ประมาณก็ประมาณห้ามิลเหมือนกันครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ผมบอกว่าแปด diameter จะอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า มิลครับ ตัวนี้ความยาวน่าอยู่ประมาณสามนิ้วครึ่งครับตัวนี้เนาะประมาณนี้ ส่วนตัวนี้ก็จะอยู่ความยาวประมาณน่าจะสามนิ้วครับ เดี๋ยวเราลองมาดูสามตัวนี้กันเลยครับ ยิงกับไม้ไม้สนนะครับ ตัวนี้ว่าจะเป็นไงบ้างครับ ชุดแรกนะครับ ผมจะใช้สกรูยาวสามนิ้ว ผมจะใช้ทีละเบอร์นะอันดับแรกเลยผมก็จะใช้ความแรงเบอร์หนึ่งก่อนนะครับ ใช้เป็นแบตของทันสุ สอง แอมป์ สิบ ซี นะครับ ตัวนี้เบอร์หนึ่งนะครับ ผมจะเรียงเลยนะ เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง และเบอร์สามครับ ไปเบอร์หนึ่งกันก่อนเลยครับเพื่อนๆลงได้นะครับ แต่รอบจะช้า เบอร์หนึ่งจะอยู่ที่ แปดร้อย อาร์ พี เอ็ม เท่านั้นนะครับ กับแรงบิด หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ตัวนี้หัวใช้เป็นของจีนนะครับ ยี่ห้อเดลลี่นะ ไม่ใช่แบรนด์เนมอะไรเลย เป็นเดลลี่นะครับ หัวละ สิบห้า บาทเองนะครับ ขอเป็นเบอร์สองครับ นี่นะฮะ เบอร์สอง รอบที่ หนึ่งพันหกร้อย อาร์ พี เอ็ม ครับ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เป็นตัวนี้นะครับ เบอร์สอง ไปครับก็เร็วขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ เบอร์สามจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย อาร์ พี เอ็ม นะครับ แรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร เบอร์สามครับ โอเค ไปครับ ลุ้นเงินดู ไปครับใช้ได้นะนี่ครับเดี๋ยวจะใช้เป็นสกรูตัวนี้นะ ความยาว สอง นิ้วนะครับ diameter ห้า มิลนะครับ เป็นหัวบล็อกเบอร์สิบ เดี๋ยวผมขอปักเข้าไปตรงนี้ก่อนนะ ครับ เช่นเคยเราจะเริ่มกันที่เบอร์หนึ่งก่อนนะครับ ตัวนี้เบอร์หนึ่ง ตัวนี้เบอร์สอง ตัวนี้เบอร์สามนะครับ ไปครับเบอร์หนึ่งเบอร์สองครับ หนึ่งพันหกร้อย อาร์ พี เอ็ม สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร หาที่เบอร์สามครับ นะครับ สองพันห้าร้อย อาร์ พี เอ็ม สี่ร้อย นิวตันเมตร อันนี้คือเบอร์หนึ่งนะครับ ผลงานเบอร์หนึ่ง ผลงานเบอร์สอง ผลงานเบอร์สาม ทะลุทุกตัวครับ ก็ยิงได้นะ ไม้แข็งนะครับ ไม้สน diameter สามจุดห้า มิลนะครับ เราจะเริ่มกันที่เบอร์หนึ่งก่อนนะฮะ เดี๋ยวนะครับ พอดีมันไปติดน็อตตัวนี้ เบอร์สองครับ เบอร์สามครับ เรียบร้อยครับ นิ่มๆ ครับตัวนี้แบตลดลงไปหนึ่งขีดนะครับ ก็ใช้แบตทานสุ สองแอมป์ สิบ ซี ก็ค่อนข้างกินกระแสนะครับ ครับ หนึ่งร้อยสิบสองบวกแปดเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบนิวตันเมตร เท่ากับสามตัวนี้หนึ่งร้อยยี่สิบนิวตันเมตรแล้วนะครับ บอกก่อนนะครับ เอาไขควงกระแทกมาถอดน็อตล้อรถยนต์เนี่ย มันเป็นการใช้งานผิดประเภทนะครับ เนื่องจากหัวจับเนี่ย ตัวนี้นะครับ มันจะค่อนข้างเล็กนะฮะ มันจะรองรับแรงบิดได้ค่อนข้างน้อยนะครับ แต่เรามาลองกันดูนะครับ ว่ามันจะได้หรือไม่ได้อย่างไร ลองดูครับ ไขออกจะมีสองโหมดนะครับ ก็คือ โหมดแรงสุดเลย กับโหมดแรงสุดป้องกันน็อตตก และเหมือนเดิม แบตทันสุ สองแอมป์ สิบ ซี ครับผม น็อตล้อรถยนต์จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรทั้งสี่ตัวนะครับ ผมจะถอดสองตัวนี้นะ หนึ่ง สอง ไปครับ เฮ้ย เป็นเล่นนะ อืม ตัวนี้ครับ หนึ่ง สอง ไปครับ บ้า และการทดสอบสุดท้ายเดี๋ยวผมจะทดสอบด้วยดอกใบพาย ยี่สิบห้า มิลตัวนี้นะครับ เบอร์สามเลยนะครับ ความแรงสูงสุดของเขาเลยนะ เอาละครับ ไปครับ หนึ่ง สอง ไป ที่ผมกดหยุดกดหยุดไม่ใช่อะไรนะครับ ผมกลัวหน้าผมทิ่มลงไปนะฮะ ก็ใช้ได้ครับ ดอก Giant Tech เองก็คมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปสรุปกัน ครับ เรามาสรุปกันนะครับ สำหรับเจ้า CANLIDI ซี ไอ ดี สี่ร้อย เอส ตัวนี้นะครับ รอบสูงสุดจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย รอบ อาร์ พี เอ็ม สี่ร้อย นิวตันเมตร ก็เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเจาะไม้ใบพายหรือถอดล้อรถยนต์ก็ยังไหวนะครับ ส่วนเรื่องงานประกอบถือว่าดูดีนะครับ ไม่กองแกงเลยสมราคาค่าตัวของเขานะครับ ส่วนเรื่องราคานะครับ ตอนนี้ร้านค้าในแอปส้มมีการปรับราคาขึ้นแล้วนะครับ แนะนำให้ซื้อแอปฟ้าก่อนนะครับ ผมได้มาตัวนี้ในราคา หกร้อยเก้าสิบแปด บาทครับผม เป็นราคาตัวเปล่าไม่รวมแบตเตอรี่นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีแบตเตอรี่อยู่แล้ว เช่นเคยครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย